มา โอเคครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ IXOHOXI นะครับ และเราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิวหลังเล่นจบนะครับ ของ kunitsu gami The Path of the Goddess นั่นเองแม่เอาจริงๆเลยนะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะเล่นเกมนี้เหมือนกันนะ แต่พอลองตัว demo ดู เอ้ย มันก็เป็นแนว Tower Defense นี่หว่า เลยอยากรู้ว่า Tower Defense สมัยใหม่มันจะเป็นยังไง เป็นไง ใช้คำว่าสมัยใหม่ โอ้เมื่อก่อนมันก็ไอ้นี่เนี่ย จริงๆ ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าจำไม่ผิดของ Dungeon Defense หรืออะไรสักอย่างใน Steam มันก็แนวๆนี้ป่ะ แบบว่าเราเป็นเหมือนฮีโร่สักอย่างหนึ่งแล้วก็ตั้งป้อมป้องกันอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เลย ลองดูว่าทำออกมาใหม่ๆ มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคป่ะ เรามาเริ่มกันที่ระบบทั่วไปของเกมกันเลยดีกว่า ระบบทั่วไปนะครับ จากเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะเป็นประมาณว่าเป็นองครักษ์ของท่านหญิงนักบวชนะครับ ที่ต้องมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ ที่เข้ามาเรียกว่าอะไรครอบครอบงำหมู่บ้าน แล้วเราก็เรียกว่าเป็นคนเดียวเลย คนเดียวที่ปัดเป่าได้เลย ซึ่งท่านหญิงเราปัดเป่าเราเป็นองครักษ์แล้วก็จะมีชาวบ้านที่ช่วยปัดเป่ากันนี่แล้วเราก็จะเริ่มกันที่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็มันจะเป็นฉากเหมือนที่เราต้องวางแผนตั้งรับต้องเซตว่าเราจะเอาอะไรไว้ตรงไหนบ้าง โดยก่อนอื่นเราก็ต้องสำรวจหมู่บ้านครับว่าม่อนเนี่ยมันจะเดินเส้นทางไหน แล้วก็เราต้องไปปัดเป่าพวกที่เป็นคล้ายๆต้นไม้เพื่อที่จะเอาคริสตัลเอามาเปลี่ยนอาชีพให้ชาวบ้าน คือตอนแรกชาวบ้านเขาไม่มีอาชีพนะ เราต้องไปยัดเป็นขวานหรือเป็นธนูเนี่ยไม่งั้น ไม่งั้นเราฟันคนเดียวก็ได้ ถ้าคุณขี้เหนียวหยอกหยอกก็เราต้องช่วยชาวบ้านเอามาจากดักแด้ก่อน แล้วก็เอามาใช้งานนี่เหมือนเราทวงบุญคุณเหมือนกันนะ ถ้าเอาจริงๆแล้วอะนั่นแหละ พอหลังจากที่เราช่วยชาวบ้านออกมาใช่ไหม ชาวบ้านก็จะให้ความร่วมมือนะครับ ที่จะช่วยท่านหญิงเรา แต่ฉากหลังๆเนี่ยมันจะมีพวกที่เป็นแบบช่างไม้ที่เอาไว้ซ่อมอุปกรณ์ ซ่อมพวกไอ้ประตูม่านหอคอย ป้อม ป้อมที่ช่วยตีแรงนะ แล้วก็ป้อมปืนใหญ่อ่าอะไรพวกนั้น ส่วนคริสตัลนะครับ เราก็จะเอามาใช้ในการเปิดทางที่จะให้ท่านหญิงของเราเนี่ยลำไปจนถึงประตูของด่านๆนั้นที่จะไปปัดเป่า แล้วก็ไอ้ตัวคริสตัลเนี่ยอาจจะต้องใช้การบริหารเล็กน้อย เพราะว่าเราต้องใช้คริสตัลเนี่ยในการที่จะเปลี่ยนอาชีพให้กับทีมงานด้วย ทีมงานแรกๆอ่ะมันจะใช้แค่ห้าสิบหลังๆมันเริ่มมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแต่จะสุดมากสุดแค่สามร้อยเหมือนน้อยนะสามร้อยแต่อย่าลืมฉากหลังๆแม่งมาสิบกว่าคนโอ้โหใช้เป็นพันใช้ สามพัน จะบ้า หลังจากที่เป็นเซตฉากนะครับ พวกไอ้ปัดเป่าหมู่บ้านซ่อมวางแผนกันเสร็จแล้วเนี่ยไล่หาสมบัติ ก็จะถึงฉากป้องกันนะครับ ที่ม่อนเนี่ยก็จะเดินตามทางที่มันเซตไว้ว่ามันจะเดินมาทางนี้นะมาหาท่านหญิง เราก็ต้องป้องกัน ท่านหญิงไม่ให้โดนตีจนตายประมาณนั้นแหละ และเราก็ช่วย ทีมงานเราตีมอนได้ ก็ฉากหลังๆมันก็จะมีแบบว่าประตูสลับออกซ้ายขวาบ้างออกตรงนู้นตรงนี้ให้เรากันยากขึ้นอ่า ในระหว่างนั้นเราก็สามารถที่จะย้ายตำแหน่งของทีมงานได้ตลอดนะว่า ตรงนี้เอ้ยไม่ work แล้วมันเปลี่ยนประตูแล้วเราก็ต้องย้ายทีมงานได้อะไรพวกนี้ แล้วเราก็จะมี ulti ครับ skill ที่ใช้ได้แต่ว่าโอ้โหในเกมผมใช้แม่งอยู่ skill เดียวเลยเพราะว่า skill อื่นรู้สึก ไม่เข้ามือเอาอันเดียวนี่แหละ skill เดียวเสียวทั้งเกม โอเค พอหมด wave แรกๆก็จะมีวันเดียวพอหมดวันหนึ่งปุ๊บขึ้นวันใหม่แล้วก็มาเซต กลับมาเซตกันใหม่หมู่บ้านว่า ท่านหญิงเดินถึงไหนเราไป เหลือตรงไหนยังสร้างไม่เสร็จยังซ่อมไม่เสร็จ แล้วก็แต่ละฉากเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวต้นไม้ที่ผมบอกว่าเราต้องไปปัดเป่าอ่ะ ต้นไม้ครบเสร็จปุ๊บมันจะมีเครื่องประดับให้แน่ เราต้องเก็บเครื่องประดับครับเพราะว่า เราต้องไปใช้อัพตัวละครของเรานี่เองซึ่งตอนที่ท่านหญิงเดินเนี่ยเราสามารถบังคับได้ว่าจะให้ท่านหญิงเนี่ยหยุดอยู่ตรงไหนก็ได้ก่อนคือเหมือนเราเปิดทางไปแล้วนะแต่ว่าเราจะเห็นเงาว่า หมดวันเนี้ย ท่านหญิงเราจะลำไปถึงตรงไหน แต่เราไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเราก็กดหยุดก่อนหน้านั้นได้ไม่งั้น จะเหมือนผมที่ตอนแรกไม่รู้เรื่องปล่อยยาวเลยท่านหญิงเดินไม่สุดด้วยไปอยู่อยู่หน้าประตูดีไม่ตายกูจะบ้าหยุดหน้าประตูม่อนที่ม่อนโผล่มาโอ้โหเดือดเกินฟันกันไม่หยุดเลย จริงๆมันก็เดือดไปอีกแบบนะเฮ้ แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับจะเป็นฟังก์ชันเร่งเวลาอ่าแต่อันนี้เราจะ แนะนำว่า ให้เรา จัดการวางแผนให้เรียบร้อยก่อนแบบซ่อมตรงนี้ ตรงนี้เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วเราค่อยเร่งเวลาไม่งั้น พอเร่งปุ๊บแล้วเรา เผลอตรงนู้นยังไม่ได้ซ่อมอันนี้ยังไม่ได้สร้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะ ยากยากเกินไปเราจะวนกลับมาไม่ได้ ไม่ก็ต้องไปอีกวันนึงเสียไปอีกวันนึงอะไรประมาณเนี้ย ที่สำคัญอย่าลืมนะว่าถ้าเรากดหยุดปุ๊บแล้วเรากดเร่งเวลาท่านหญิงเราไม่เดินนะเราต้องกดให้ท่านหญิงเดินก่อนแล้วเราค่อยเร่งเวลาไม่งั้นเสียเวลาฟรีแม่งเอ้ยพลาดไปหลายทีเหมือนกันอันนี้ ต่อมาจะเป็นระบบพัฒนาตัวละครแล้วกันนะครับก็มันจะเป็นทั้งพัฒนาตัวละครเราเองแล้วก็พัฒนาทีมงานเราพวกอาชีพต่างๆให้เก่งขึ้น โดยเราจะใช้ตัวขนมสีม่วงมันจะเป็นถุงๆอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรมูชิป่ะผมเรียกว่าขนมแล้วกัน ก็ไอ้ขนมสีม่วงเนี่ยวิธีที่เราจะได้มาก็คือเล่นผ่านแต่ละด่านครับโดยมันจะมีเงื่อนไขภารกิจเอามาท้าทายเราสักหน่อย อาจจะมีทั้งแบบห้ามใช้ยาเลยห้ามให้ท่านหญิงโดน damage อะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปเล่นด่านเดิมๆได้ ทำให้น่านับใครไม่ผ่านก็วนอยู่อย่างนั้นอะเอาเรื่องอยู่แล้วก็ได้จากการที่เราซ่อมหมู่บ้านนะครับพอเราเล่นผ่านใช่ไหมผ่านหมู่บ้านปุ๊บเราก็ต้องกลับเข้าไปในหมู่บ้าน คือพอเรากลับเข้าไปเนี่ยเรามีโอกาสที่ไม่ใช่มีโอกาส ได้ทุกครั้งก็คือคริสตัลที่เราได้จากหมู่บ้านเรียกว่าเป็นการเก็บภาษีแล้วกัน แล้วเราก็ซ่อมหมู่บ้านโดยใช้เวลาหนึ่ง stage หนึ่ง stage ก็คือไปสู้บอสหรือว่าเล่นด่านอะไรก็ได้หนึ่งด่านมันก็นับเป็นหนึ่งครับ เพราะหลังๆอ่ะบางอันแม่งใช้สอง stage ก็คือต้องเล่นสองด่าน ถึงจะสร้างเสร็จ พอสร้างเสร็จปุ๊บครบสร้างซ่อมได้ทุกอย่างเนี่ย เราก็จะได้ของนู่นนี่นั่น พวกนี้เอามาพัฒนาตัวละคร ส่วนตัวทีมงานอาชีพเราครับ มันจะมีผมนับเป็นหกเวลแล้วกันนะ เพราะว่าอันแรกที่เราปัจจุบันเนี่ยผมนับเป็นศูนย์แล้วกัน แล้วก็มันจะมีหกเวลสามเวลแรกก็จะได้ความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างอันหนึ่ง แล้วก็ตันที่เวลเวลหกเหมือนเดิมครับ เราก็ต้องใช้ไอ้ถุงขนมเราเนี่ยแหละในการอัพ ซึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยมันจะใช้ตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เพราะว่าแรกๆมันใช้น้อย พอมอนหดไอตัวอาชีพหลังๆโหดๆใช้ประมาณ เก้าสิบนะถ้าจำไม่ผิดนะไอ้รวมๆหลายๆอันน่ะโอ้กว่าจะถึงเวลหกก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆ ส่วนตัวเรานะครับ ก็จะมีการอัปเกรดพวกธนูธนูแบบชาร์จยิง ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้สักที อัพแต่ธนูธรรมดา แล้วก็อัพเพลงดาบ skill เอาตัวรอด แล้วก็พวกที่เป็นเพิ่มช่องใส่พวก skill แล้วก็เครื่องประดับแหมเพราะหลักๆตัวเราเนี่ยจะเก่งขึ้นจากการใส่เครื่องประดับเพิ่มขึ้น ก็เครื่องประดับได้จากไหน ได้จากที่ผมบอกไปก็คือทำภารกิจแล้วก็เก็บจากแต่ละฉากมาครับ อันนี้คือหลักๆเลย โอเค ระบบหลักๆก็ผ่านไปแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้แล้วกันสำหรับผมนะมันโอเคนะ มันเล่นเรื่อยๆสบายๆดี เรียกว่าเล่นแบบเพลินๆไม่ยากมาก แต่ถ้าคุณอยากที่จะแบบว่าท้าทายมันก็จะมีภารกิจที่ผมมองว่ามันยากในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ แบบว่าบางตัวเนี่ย skill มัน เอ โอ อี อะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้ทหารรับจ้างเราน้อย แต่เนื้อหาในภารกิจก็คือห้ามท่านหญิงเราโดนโจมตี โอ้โห บางอันก็เหมือนดวงเหมือนกันนะ บางทีแบบว่าเล่นมาจะจบแล้วอะอารมณ์เล่นมันจะฉากหนึ่งอะบางทีมันจะมีสองด่านสองวัน ให้เราเก็บของไปเรื่อยๆทะลุไป แต่ถ้าเราไปพลาดตรงด่านที่สองอะมันมันยังเริ่มใหม่ในในด่านสองได้ แต่บางทีแบบจะจบแล้วอีกนิดนึงปุ๊บแม่งโดนสะเก็ดสงครามโบ๊ะเข้าให้ท่านหญิงเลือดลดจบเลย ภารกิจนั้นคือต้องเริ่มเล่นใหม่โอ้ยหัวร้อนอยู่แม่พูดถึงก็หัวร้อนเลยแม่งเอ้ยแต่ความสนุกของ Tower Defense นะครับ จริงๆก็คือมันจะมีป้อมได้หลายๆแบบเนาะแต่ถ้าเอาจริงกับผมนะสำหรับผมนะ ป้อมมันน้อยไปนิดเดียว อาจจะมีมากกว่าอีกนี้อีกประมาณป้อมสองป้อมอะไรแบบเนี้ย อาชีพเรียกเป็นอาชีพนี่หว่าเรียกเป็นป้อมเฉย อาชีพอีกสองอาชีพเออการจะสนุกแล้ว แต่ผมเข้าใจนะ เพราะบางทีมันก็ตันเหมือนกันอะเพราะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะเอาอาชีพอะไรมาวะ มันหมดแล้วนะหลักๆอะเกมนี้นั่นแหละครับ เสน่ห์ของ Tower Defense ก็คือมันจะเป็นอิสระ เพราะว่าเราสามารถเลือกอะไรก็ได้นี่ว่าเราจะเอาไออาชีพหรือป้อมแบบไหนมาเล่นยังไงก็ได้ เอาแค่ให้มันผ่านด่านแบบให้ได้ก็พอ หลังๆผมก็เลยเก็บกดก็เล่นแม่งซะปืนล้วนนินจาล้วนแม่งเลย เก็บกดในฉากที่สู้กับบอสนะครับ จริงๆมันก็สนุกอยู่นะ แต่เพราะบางตัวมันจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยแบบว่าเหมือนจะเป็นตัวบอสกบอะที่มันจะมีปืนใหญ่ให้สองอันอะ ก็คือ ถ้าบอสแม่งโดนปืนใหญ่ตุ้มเดียว หมดเลยแม่งติดตันเลย เราฟันได้สบายเอาดาบแทง โอ้โห easy แต่ผมว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ แบบ New Game Plus ผมว่ามอนมันโหดกว่าเดิมแน่เลยว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ จริงๆแล้วอะต่อมาก็จะเป็นข้อเสียนิดนึงแล้วกันที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้คือ อย่างที่ผมบอกว่าพอเราซ่อมหมู่บ้านเสร็จแล้วอะเรากลับเข้าไปเพื่อที่จะเอาตัวคริสตัลจากหมู่บ้านนะครับ มันเสียเวลาตรงเนี้ยตรงที่เราตามไปไล่เก็บภาษีคริสตัลเนี่ยของแต่ละหมู่บ้านอะโอ้โหมันแบบมันใช้เวลา เพราะว่าสมมติผมอยากจะไปเล่นด่านหนึ่งใช่ไหมด่านใหม่แต่ว่าคริสตัลที่เก็บมาก่อนหน้าหมดแล้ว ก็ต้องไปนั่งไล่เก็บทีละด่านมีสิบมีสิบฉากก็นั่งไล่เก็บสิบฉากได้มาพันหนึ่งปุ๊บไปเล่น ไปเล่นฉากนี้ ฉากต่อไปหมดอีกแล้วก็ต้องนั่งไล่เก็บมาอีกสิบฉาก ผมว่าจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีแบบ เก็บทีเดียวปุ๊บ เอาได้หมดเลย หรือครึ่งหนึ่งก็ได้ มันจะได้แบบว่า ไม่เสียเวลากว่านี้ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเอกเราวิ่งช้า ช้าไปหน่อยหนึ่งขนาดผมใส่เครื่องประดับที่ ทำให้มันวิ่งเร็วแล้วนะ ยังรู้สึกช้าอยู่เลย แม่งสำรวจไม่ทัน ตอนได้เครื่องประดับเลยดีใจไง ใส่แม่งก่อนเลย ไม่ไหว คือเซต เซตฉากป้องกันอะไรไม่ทัน หาสมบัติไม่ทัน แม่งแป๊บๆ ขึ้นวันใหม่อีกอะโอ้ ท่านหญิงงูลำรอไปเถอะสำหรับส่วนอื่นของผมก็โอเคนะที่เหลือ เป็นเกมที่ไม่มีบทพูด เน้นบรรยายล้วนๆ ก็โอเคอยู่ ที่สำคัญมันเป็นค่ายแคปคอมนะครับ ก็ถ้าใครไม่รีบเนี่ยแนะนำเป็นรอลดก็ได้เพราะว่าค่ายนี้เขาลดบ่อยอยู่ ในแบบอีเวนต์ต่างๆ โอเคครับสุดท้ายถ้าผมลืมพูด หรืออยากให้พูดข้อมูลอันไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้ไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับผมแล้วเจอกันในเกมหน้าครับผมสำหรับวันนี้สำหรับเกมนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดครับผม สวัสดีครับ